ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับ step ที่1นะครับก็คือแขวนเป้าเสิร์ฟนะครับ ลูกตะกร้ออยู่นิ่งนะครับพอมา step ที่2นะครับ จะเพิ่มทักษะขึ้นไปอีกก็คือ ตะกร้อนะครับ จะส่ายไปส่ายมานะครับหรือจะไม่อยู่นิ่งนะครับจะส่ายไปในทิศทางเดียวกันกับคนโยนนะครับ คนโยนอยู่ฝั่งนั้นนะครับตะกร้อก็จะไปฝั่งนี้นะครับ แล้วให้พวกเรานะครับจับจังหวะ ลูกตะกร้อมาแล้วเหวี่ยงขาเสิร์ฟให้โดนตะกร้อนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมกับทักษะที่1นะครับเพิ่มเติมคือตะกร้อไม่อยู่นิ่งนะครับ ผลักไปนะครับหาจังหวะนะครับ นี่นะครับ ลูกที่2นะครับ ผลักตะกร้อไปแล้วหาจังหวะนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ เราจะเสิร์ฟตะกร้อโดนได้ก็คือเราต้องฝึกฉีกขาให้ได้180 องศานะครับ เราต้องฝึกฉีกขาให้ได้180 องศานะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเราจะเสิร์ฟตะกร้อนะครับได้สูงได้แรงนะครับเราต้องฝึกฉีกขาให้ได้180 องศานะครับมาลูกที่3ครับ อย่างเหมือนเดิมนะครับผลักตะกร้อไปข้างหน้านะครับทิศทางเดียวกันกับคนโยนนะครับ จังหวะแล้วเสิร์ฟครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการฝึก แขวนเสิร์ฟนะครับในวันนี้นะครับก็คือเสิร์ฟด้วยลูกหลังเท้านะครับ ก็ฝากน้องๆเยาวชนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง T.Airkysepak นะครับและเพจ T.Airky นะครับหรือพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่าครูแอร์กี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ